เดี๋ยวยังต่อ
เขาจะบอกว่า ลืมคำสั่ง
ครับ
พรุ่งนี้มัน
แนะนำ
วันนี้ก็ออกรางวัลที่หนึ่งนั่นแหละ
เราคุยกันทีหลัง
รางวัลที่หนึ่งออกจากภาคงานเนี่ย
เรือ
เอาประกาศทีมแรกมาจับรถ
กินกาแฟ
เซอร์จับให้
ลงยาง
ทีมไหนเจอทีมไหน
เพราะมันเรื่องลงยางแหละ
จับให้จับให้
เอาไอ้โล่งตะต้อยนี่ตะต้อยไม่คนเดียว
เอาอันนี้ลูกอีหยังนี่
จับไปยัง
ไม่เพียงประกาศรถมาจับเป็น
จับยัง
แต่ละทีม
จับยังจับ
เดี๋ยว อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่วนำได้
เอาตัวจางเหยินเอ้ยจางเหยิน
ออกมา
จางเหยินผมจับให้เด้อ
เฮ้ยอยู่นี่
สปอนเซอร์
โอเคครับผู้ใดจับได้ยังเราจับให้เข้าใจ
จางเหยียน
ใครเจออะไร
ผมจับจางเหยิน
จับได้ยัง
คู่แรกคู่แรกของจางเหยิน
ไปเว้นลูก
เจ้าประกาศว่า
ให้ลูก
ที่นี่จับบ่
ไม่ต้องไปวุ่นวายเขาไม่ต้องไปวุ่นวายเขา
เอาทีมแรกเอา
จับ
ตัวทีมแรก
เพื่อนเราเนาะ